เอาอะไรครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน map Grow A Garden นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาหา Super Seed เนี่ยคุณดูนั่นก็คือแบบ seed ที่ปลูกมาปุ๊บแล้วต้นมันจะกลายเป็นต้นทองคำหรือไม่ก็ต้น rainbow อะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญนะผมไปเจอในกลุ่มเขาบอกว่าเติมแค่111 Robux เท่านั้นเราก็จะได้ Super Seed มาแล้ว1เมล็ดแล้วเราก็ไปลุ้นอีกทีว่าเราจะได้อะไรเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ความจริงว่าอันนี้เนี่ยมันได้จริง ๆ หรือเปล่าเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง100ไลค์นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ลุงด้วยนะถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วก็เดี๋ยวไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox ราคาถูกกว่ากดเติมเองมีบริการทั้ง Alice Crossover Dead Rail Grow a Garden และ map ยอดฮิตอื่นๆที่ gift ของได้ อีกทั้งยังมีงานฟาร์มจำหน่ายรหัสแบบต่างๆ ครบจบในร้านเดียว เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจลิงก์เพจใต้คลิปเลยครับ UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับเอาเลยครับทุกคน อันนี้คือผมไปเจอในกลุ่มมานะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะในกลุ่ม Grow a Garden ซื้อขายเลย นี่ฮะมีเขาลงไว้ 111 Robux แล้วมีนี่ฮะ Super Seed อยู่ตรงนี้เลย อู้ ผมบอกเลยว่าน่าลิ้มลองนะคุณดูนะน่าลิ้มลองจริงเลย เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซื้อดูแล้วกัน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้รีหาเลยนะครับ คือแบบแค่กดรับของฟรีไปเฉยมันก็จะมีเนี่ยโบรดน้ำมานะคุณดูนะ มาลองดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่ะ จ่ายไปก่อน 37 Robux นะฮะ รอบนี้ผมเตรียมมา 5,500 Robux <laughs> มันจะได้สักเมล็ดหนึ่งไหมอ่ะ จ่ายไปก่อน 1 ครั้งนะครับ อันนี้ครั้งที่2นะครับคุณดูนะ ครั้งที่2มา ครั้งที่2มา ครั้งที่2มาเรียบร้อย เฮ้ย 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 ของจริง เฮ้ย เฮ้ย ของจริงว่ะ ของจริง ของจริงว่ะคนดู เฮ้ย Super Seed ราคา 37 Robux นะคนดู อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ผมมีอันนึงด้วยนะครับ ผมปักเอาไว้แล้ว ผมได้เป็นต้นเนี่ยคนดู ต้นแก้วมังกรนะครับ แล้วเป็นสีทองด้วยนะเสียดายอยากให้มันเป็นสีรุ้งอะ <laughs> ถ้าได้สีรุ้งมานี่แบบบอกเลยสุดเฟี้ยวสุดปังนะครับคนดูนะ สุดปังปลังเปื้อนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่แครอทนะครับ แครอทจ้องจะเล่นคุณอยู่นะคนดู ในกลุ่มเขาบอกเอาไว้นะ เมื่อกี้ seed restock เดี๋ยวไปนึง ขอดูก่อน มีของดีๆขายไหม ถ้าแบบมีของดีๆมาขายแสดงว่ารอบนี้ผมจะได้ของดีคนดู <laughs> ถลุงเลยถลุงเลย ได้ mushroom seed มานะครับ mushroom seed แล้วตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นมีอะไรมาขายเอ่ย มีอะไรมาขายครับ ไหนดูซิ godly sprinkler มีของดีมาขายแสดงว่ารอบนี้ผมจะได้ของดีครับคนดู เอาเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามากดซื้อกันเลยดีกว่าครับคนดู Super Seed นี่แพ็คตลอดกาลรีทุกวันนะฮะ แพ็คสูบตังค์ครับคนดูอ่ะเดี๋ยวกดรีไปก่อนกดรีไปก่อนเดี๋ยวลองรีอีกสักหน่อยไหมเผื่อเจอแบบเมล็ดที่2อะไรเงี้ยลองรีสักหน่อยเผื่อเจอเมล็ดที่2เอาให้เหลือสักประมาณ 5,000 Robux ก็ได้ เดี๋ยวขอรีดูก่อนนะคนดู มันจะมาไหมทุกคนทุกคนคิดว่ามันจะมาไหมมาอีกรอบปะเป็นไปได้เหรอวะมันเป็นไปได้ที่พี่แบบพี่ดูบิ๊กเขาจะทำอย่างนั้นน่ะ พี่ดูบิ๊กคงจะแบบที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นครับ โอ้ย ถ้าเสียตังค์อีกรอบนึงแล้วมันไม่เจอผมพอแล้วนะผมพอแล้วคนดูนะโอ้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 พี่ดูครับพี่ดู โอ้โห อ่ะ จัดไปเลยแล้วกันรอบสุดท้ายนะครับมาดูซิว่าข้างหน้ามันจะมีไหมโอเคครับไม่มีฝักบัว รดน้ำ ขออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะขออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่ะ อีกสักหน่อยโอ้โห300 Robux แล้วพอเลยครับลูกพี่พอเลยครับนะเราเดี๋ยวเราล้มละลาย <laughs> เดี๋ยวเราล้มละลายนะคนดูนะเอาละครับคนดูเรามาดูกันดีกว่าว่าผมได้เมล็ดอะไรมามันคือ super seed ใช่ไหม นี่ครับ super seed โอ้ สีโคตรสวยเลยอ่ะ ดูดิว้าว สีสวยมากสีสวยมากคนดูเอาละครับทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะว่าถ้าผมปลูกไปแล้วผมจะได้ต้นอะไรใช่ไหมขออย่างเดียวขออย่างเดียวไม่เอาแครอท <laughs> ไม่เอาแครอทแตงโมหรืออะไรก็ได้ที่แบบมันปลูกทีเดียวแล้วมันเก็บแล้วมันหายอ่ะขอเป็นแบบไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นถ้าเป็นแบบตัว moon blossom ก็ดีนะมันจะมีโอกาสได้ไหม moon blossom เนี่ยไม่น่ามีเป็นต้นกิจกรรมนะครับ เราจะปลูกตรงไหนดีอ่ะนั่นแหละประเด็น <laughs> เราจะปลูกตรงไหนดีวะ มีที่ไหนว่างๆไหมอ๋อตรงนี้เหรอ ตรงนี้แหละครับ ก็พอได้อยู่นะปลูกตรงเนี้ยก็พอได้อยู่แต่ว่านะครับหลักการปลูกเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องใช้สปริงเกอร์ด้วยนะครับเพื่อที่แบบจะได้ต้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวขอเอาสปริงเกอร์ลงมาก่อนแล้วกันนะครับ สปริงเกอร์นี่ไง basic sprinkler นะครับเอาลงมาฟึบแล้วก็ advanced sprinkler godly แล้วก็ master sprinkler นะครับ นี่เลยครับเราจะต้องปักอย่างละ3อันนะคุณดูนะตามสูตรที่เคยได้ยินเสียงเล่าเสียงลืออ้างมานะว่า <laughs> เขาบอกอย่างนั้นนะคุณดูอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับอย่างละ3อันเนาะ1 2 3อันนี้ด้วย1 2 3แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ1 2 3ส่วน master sprinkler เนี่ยเราจะปักแค่อันเดียวพอนะครับคุณดู แล้วก็วาง super seed ลงไปเลยมองไม่เห็นด้วยได้ฟักทองครับดูครับผมได้ฟักทอง <laughs> ได้ super seed แต่มันเป็นฟักทอง pumpkin วางปุ๊บ เหลืองๆเลยครับคนดูเหลืองๆเลย pumpkin นะคนดู ฟักทอง oh my god แป๊บหนึ่งนะบัวรดน้ำผมมีไหมเนี่ยอ๋อมีอยู่12อัน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มกันแป๊บหนึ่งครับ ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรไงบัวรดน้ำผมเลยไม่ได้ซื้อไว้ไอ้นี่ไม่ได้กักตุนเอาไว้นะครับ อ่ะซื้อมา <laughs> มาดูสิ หน้าตามันจะเป็นยังไงวะ โอ้โคตรถูเลย อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนฟักทองผมอยู่ไหน ฮัลโหล Where are you Where อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่อ่ะ โตมาแล้วฮะ โตมาแล้วฮะโอ้โห เหลืองๆเลยครับคนดูเหลืองๆเลย <laughs> ฟักทอง Super Seed 111 Robux ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ประมาณ100นิดๆนะครับคนดูประมาณ100นิดๆเราได้อะไรนะนี่ครับคนดู เราได้ <laughs> โข pumpkin 7 กิโลราคาเท่าไหร่ล่ะครับพี่7 กิโลเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะฮะ 60,000 <laughs> ขายแม่งเลยไม่เอาหรอก ขายไปโอเค เอาแล้วก็นะคุณดูนะตอนนี้คือผมได้ทำการรีหาแบบ candy ผลใหญ่ๆนะครับก็ถามว่าเจอไหมก็ ดูสิครับคนดู เดี๋ยวเอาเป็นว่าอยากรู้ว่าสูตรนี้ผมทำยังไงเนี่ยรอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรนะอันนี้คือน้องๆเม้นมาแล้วผมทดลองแค่รอบเดียวนะคุณดูรอบเดียวเนี่ยคือผมได้ผลใหญ่ๆมาเพียบเลยนะฮะคือมันจะสุ่มนะมันจะมีโอกาสที่เราจะได้แบบผลเวอร์ๆอยู่นะแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยแต่มันมีครับมันมีโอกาสแล้วก็ตัว Candy Blossom เนี่ยมันจะมีบางตัวนะที่แบบติด buff เวอร์ๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวไหนวะอันใหญ่ๆเลยอ่ะนี่ครับนี่ครับนี่อันนี้เลย <laughs> ติด buff โคตรเวอร์นะฮะแล้วแบบอันใหญ่มากนะเป็นสีทองน้ำหนักอยู่ที่ 35.93 กิโลคนดูไม่แน่ใจว่าอันนี้ใหญ่ที่สุดหรือเปล่านะแต่คือต้นไม้ก่อนที่จะรีเนี่ยมันมีผลอันนี้1ผลครับคนดูนี่ฮะ 35.93 กิโลแล้วติด Bloodlet Celestial Moonlit Frozen Chocolate แล้วติดโก เดี๋ยวพาไปดูราคานะครับราคาเท่าไหร่ ดูราคาเลย How much this what ราคา 66,000 ล้าน 66,000 ล้านคนดู แต่จำได้ว่ามันมีสถานะที่ดีกว่านี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะมีติดไอ้นี่ด้วยติดสถานะซอมบี้ครับคนดู ไหนว่าอยู่ไหนวะ สถานะซอมบี้อันนี้ป่ะ อันนี้ไหม เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนอันนี้แหละครับคนดูอันนี้ไม่ติดนะ 66,000 ล้านอันนี้ติดสถานะซอมบี้มันจะราคาเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไหนมาดูราคาสิ How much this what ราคาเท่าไหร่ครับ 73,000 ล้าน <laughs> ลุงนายสวนหมื่นล้านเฮ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็นลุงนายผล 70,000 ล้านนะคนดู ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณนี่ฮะรหัส Candy Blossom นะครับที่ผมไปซื้อมานะขอบคุณตัวเองนะที่หาตังค์ไปซื้อมันมาจนได้นะครับราคาแพงมากเลยโอ้ยซื้อแต่ละทีนี่คือขนหน้าแข้งร่วงนะคนดูแล้วก็นี่ฮะขอบคุณบารมีเจ้าแลคคูนนะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับคนดูนะแฟนผมสุ่มไข่ได้แล้วสุ่มไข่ฟรีด้วยผมสุ่มเป็น100 ฟองไม่ได้แฟนผมสุ่มไม่ถึง40 ฟองได้มา1ตัวครับคนดูก็เลยแบบ <laughs> ขโมยผมขโมยมาเลยนะครับนี่เจ้า แรคคูนนะครับน่ารักไหมน้องน่ารักนะตัวใหญ่ด้วยถ้าแบบมีตัวใหญ่กว่านี้นี่ผมก็อยากได้มาประดับสวนนะคนดูนะอ๋อแล้วก็นะครับมีน้องๆบอกว่าตัวต้น Moon Blossom เนี่ยเขาสามารถคือเขาย่อขนาดมันลงครับคนดูคือมันมีผลที่ใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นขนาดที่เล็กอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองเก็บดูไหมลองเก็บมาดูแล้วแบบดูว่ามันจะมีแบบน้ำหนักเยอะๆหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูมีน้องๆคอมเมนต์บอกไว้ไงว่ามันไม่ได้บั๊กครับพี่แต่เขาปรับลดขนาดมันลงอ่ะลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมลองเก็บดูนะฮะนี่ผลข้างหน้าเลยนี่ หนึ่งผลน้ำหนัก3โล <laughs> อันนี้ก็3โล อันนี้4กิโล อันนี้2กิโล8ได้ทำไมมันไม่มีหลัก10โลเลยอะ หลัก10โลผมอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลครับหลัก10โลผมอยู่ไหนครับ2โล1 2โล9นะครับอ่ะไหนดูสิ4โล2เหรอเฮ้ยเริ่มใหญ่ขึ้นไหม3โล8 3โล2แต่ว่ามันก็ยังไม่พ้นแบบ10โลอ่ะมันยังไม่ถึง10โลอ่ะคนดู อยากเจอผลเล็กๆแต่แบบมี10โลขึ้นเนี่ยอันเนี้ยเชื่อถือได้เว้ย แต่ว่ามันยังไม่เจออะไรไงตอนเนี้ย ไหนดูสิ3โล อันนี้4โล3โล8 3โล37 what the hell เอางี้ เดี๋ยวผมขอรื้อทั้งสวนเลยแล้วกันคนดูเดี๋ยวผมขอรื้อทั้งสวนเลยแล้วกัน รื้อออกให้หมดเดี๋ยวผมจะปักสปริงเกอร์ใหม่นะครับโอเคไหม เดี๋ยวจะลองดูว่าแบบมันจริงหรือเค้กนะครับ real or cake รื้อไปรื้อไปรื้อไปถ้าแบบมันมีน้ำหนักเยอะๆมาเนี่ยโอเคเลยอันนี้คือทำได้แน่นอนนะครับไม่บั๊กนะเอาเลยครับเรียบร้อย เดี๋ยวนี่เก็บตรงนี้ไปด้วยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอเอาสปริงเกอร์มาปักก่อน1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3 master sprinkler 1อันปึ้งแล้วผมก็ต้องออกเกมนะครับออกเกมเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คือสูตรที่ผมไปเจอนะที่น้องแบบว่ามาคอมเมนต์ในช่องผมนะครับน้องบอกว่าใช้สูตรนี้ดูพี่เพื่อติดโอเคครับทุกคนมาออกเกมดีกว่ามาครับคนดูอุ้ย เหมือนฝนจะตกด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่าผลเรามันจะใหญ่ขึ้นไหมจะมีน้ำหนักแบบ 30-40 โลหรือเปล่าลองใช้สูตรนี้ มา รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงคนดู สักครู่นะครับนี่ฮะ รอแสงวาบก่อน ฟึบ หันมาดูสิ <laughs> เหมือนมันจะมีผลใหญ่อยู่นะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมขอเก็บดูก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว เคลียร์ของออกจากตัวก่อนสักครู่ครับสักครู่แล้วก็ลองเก็บดูฟึบอ้าวของเต็มแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ของเต็มซะงั้นไป เคลียร์ของออกก่อนโอเคครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราเก็บไปเนี่ยผลมันจะ 16 กิโล16 กิโลครับคุณดู อันนี้12อันนี้14 อันนี้ล่ะ 9 กิโล มันมีแบบ 30-40 โลไหม อันนี้กิโล 13 โล เดี๋ยวผมจะดูตัวนี้นะว่าราคาเท่าไหร่ เอ๊ะไม่ใช่ เดี๋ยวว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะ ลองเก็บดู ฟึบ 16 กิโลครับคุณดู สูงสุดคือ 10 อู้มี rainbow มี rainbow ซะด้วย ล็อกเลย <laughs> เจอ rainbow ปุ๊บผมล็อกเลยครับคุณดู อ่ะ favorite ไว้เลยนะครับ rainbow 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 และอันนี้ล่ะ เนี่ยใบเบลเลอร์เลยเนี่ย อันนี้ราคาเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเก็บ 9 กิโลไปก่อนแล้วกัน อันนี้ 16 กิโลเหมือนกันคนดู 16.46 นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบราคาซิว่าราคาเท่าไหร่ ฟึบ how much 1 ล้าน โอ้1 ล้าน แล้วผลเนี่ยล่ะ ผลนี้ราคาเท่าไหร่ 31 ล้าน ถ้าติด buff ช็อกเก็ตเข้าไปก็ 300 ล้าน ติด Celestial เข้าไปเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3,000 3,000 4,000 ล้านได้เลยนะคนดูนะ โอ้ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะ แต่ว่านะคนดูนะ ราคาที่ดีที่สุดก็คือนี่ฮะ <laughs> Candy Blossom แล้วแบบว่ามีแต่ตัวน้ำหนักเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู candy สิ อันนี้น้ำหนักเวอร์มากนะคนดูนะ น้ำหนักอย่างเวอร์เลย แล้วก็มีแบบเอาแบบพอดีพอดีไหมอันนี้พอดีพอดี แบบพอดีพอดีเนี่ยน้ำหนัก 13 โลนะครับอ๋อ ก็พอๆกันเนาะ แล้วก็อันนี้ 35 กิโล อันเนี้ยผมว่าน่าจะหายากนะครับ น่าจะหายากพอๆกับ Moon Blossom แหละผมว่านะ <laughs> น่าจะพอๆกันนะครับคุณดู เอาเป็นว่านะครับ Moon Blossom เนี่ยก็เหมือนจะยังไม่ได้โดน nerf นะคุณดู แต่ว่าตัวผลเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากนะครับ ผลที่ 10 กิโล 20 กิโลก็จะประมาณเนี้ยขนาดประมาณนี้เลยครับคุณดู แต่จริงๆผมอยากให้เอาแบบเก่ากลับมามากกว่านะ มันดูเวอร์ดี โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ จุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้า